คนขาเล็กๆนะ
ค่ะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจได้ทุกพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะก็ขออภัยค่ะ ต้องมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเพราะเราอยู่ด้วยกันหลายท่านค่ะ ค่ะขอโอกาสแนะนำตัวเองค่ะหนูชื่อ นาลีวิไลศักดิ์ค่ะชื่อทางธรรมชื่อกล้าสู่ศีลกล้าจนค่ะชื่อเล่นชื่อนาดี ก็เป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตรเจ็ดปีตอนนี้ก็อยู่ชั้นปีที่สามค่ะ หนูมาจากสปปลาวค่ะ ตอนนี้ก็มาบำเพ็ญที่สวนป่านาบุญสี่ก็จะขอโอกาสมาส่งกันบ้าน โจทย์ที่หนูยังทำไม่ไม่สำเร็จค่ะก็คือโจทย์ที่หนู มักจะไปเพ่งโทษเพื่อนค่ะ <laughs> ยังอยู่จุดเดิมค่ะแล้ววันนี้อะค่ะหนูก็ไปทำกิจกรรมการงานเหมือนเดิมค่ะ <laughs> พาเด็กๆไปถอนกล้าที่แปลงนาค่ะก็มีครูไปด้วยมีผู้ใหญ่ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วในขณะที่ ถอนกล้าค่ะก็ เด็กเขาก็เขาก็ทำเต็มที่ของเขาแหละความจริงอ่ะแล้วก็ภาษาของเด็กเขาก็จะทำไปด้วยเล่นไปด้วยเขาก็นั่งเล่นกันนั่งพักบ้างนั่งเล่นบ้าง และกิเลสเราความไม่ดีของเรามันก็ออกมาค่ะ คือเด็กอ่ะท่าน อ่าเด็กๆเขาก็จะเป็น ภาษาที่แบบสามารถอ่าขัดเกลากิเลสเราออกมาอย่างดีเลยค่ะ <laughs> กิเลสความรำคาญของเรามันออกมาแล้วค่ะ <laughs> คือกิเลสมันบอกว่า มันรู้สึกรำคาญนะ รำคาญเด็กที่เอาแต่นั่งเล่น <laughs> เด็กอ่ะแล้วเขานั่งพักไม่พอเขาก็ยังนั่งเล่นกันเอาแต่เล่นแล้วเมื่อไหร่เขาจะตั้งใจทำการทำงานสักทีอ่ะก็ถามกิเลสว่าและเองจะเอาอะไร จะเอาอะไรจากเด็กกิเลสมันบอกว่า อ่าเราอ่ะอยากให้เด็กอ่ะ รู้จักอ่า <laughs> รู้จักคุณค่ารู้จักประโยชน์ในการอ่าบำเพ็ญกุศลค่ะอยากให้เขารู้ว่าการทำกุศลอ่ะมันดี <laughs> มันสำคัญอย่างโน้นอย่างนี้ทำกสิกรรมไร้สารพิษมันดีอย่างโน้นอย่างนี้อยากให้เขารู้และอยากให้เขาตั้งใจทำค่ะ แต่ <laughs> แต่เด็กเขาก็ทำตามความสามารถของเขาค่ะเออขอบอกพี่ พี่พี่โสภาเลยค่ะคือเสียงมันดังแล้วหนูไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ค่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เลย
ค่ะ แล้ว กิเลสมันบอกว่า เออจะมันอยากได้ดีจากเด็กอะอยากให้เด็กอะทำทำงานได้ดีอยากให้อยากให้เด็กอะรู้ว่าเออการทำกุศลอะมันดีการที่เรานั่งเล่นนั่งพักนานๆนั่งเล่นอะมันมันวิบากมันไล่ล่ามันจะมีอกุศลมันไม่ดีมันไม่ได้ประโยชน์มันอยากหลายอย่างค่ะก็เลยบอกกิเลสว่าจะเอาอะไรจากเขาเขาเป็นเด็กเขามาตั้งเท่านี้มันก็ดีมากแล้วเขาก็ทำเท่าที่ได้ แล้วเราอ่ะ <laughs> แล้วเราอ่ะเราได้โจทย์ที่ชอบไปเพ่งโทษเพื่อนนี่รู้ไหมแถวเนี้ยพระอริยะทั้งนั้นไม่กลัวเลยวิบากสิบเอ็ดประการอ่ะมันก็บอกว่ากลัว <laughs> แต่ว่าแต่ว่าทำไงได้อ่ะมันยากอ่ะ <laughs> แล้วก็ก็บอกกิเลสว่า เออเราเราก็อย่าอยากถ้าเราอยากแล้วมันก็ทุกข์อย่างนี้แหละ เราก็พาเด็กเขาทำเท่าที่ได้ อ่า แค่เด็กเขา มานั่งเป็นเพื่อนเรา แค่เขามานั่งฟังเราส่งกันบ้านมันก็ดีมากแล้วอย่างน้อยเขาเขาทำอะไรไม่ได้เขาฟังเราส่งกันบ้านเขารู้ว่าเฮ้ยแม่มีกิเลสอย่างนี้เฮ้ยแม่ส่งกันบ้านแบบนี้แล้วครูอ่ะให้ปัญญาแม่แบบนี้แบบนี้ถึงว่าเขายังเอาไปใช้ในตอนนี้ไม่ได้แต่ในอนาคตเวลาที่เขาเอ่อเวลาที่จำเป็นเขาอาจจะนึกออกเขาอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะแค่เขามานั่งฟังเราส่งกันบ้านนี่มันก็ดีมากเลยนะ จะเอาอะไรอีกอ่ะกิเลสมันก็บอกว่าเออก็ไม่อยากเอาอะไรนะความจริงมันก็ไม่อยากทุกข์นะแต่ว่ามันแวบไปมันเผลอไปค่ะมันเผลอไปเป็นโทษเพื่อนแล้วก็กิเลสมันก็ลงค่ะมันก็กลัววิบากวิบากสิบเอ็ดประการมันก็ไม่ไม่อยากเพ่งโทษแล้วแต่ว่าหนูรู้ว่าโจทย์นี้ยังไม่ผ่านค่ะแล้ววันใหม่อ่ะหนูรู้ว่าถ้าหนูไปทำกิจกรรม ไปทำกิจกรรมการงานอ่ะมันมันก็ยังจะมาใหม่ค่ะครูอันนี้หนูขอเอามาเล่าให้ครูฟังเป็นส่วนหนึ่งค่ะว่าหนูยังมีความชั่วอย่างนี้ค่ะแล้วก็หนูก็จะภาคเพียรสู้กับมันต่อไปค่ะมันยังจะมาอยู่ค่ะประมาณนี้ค่ะครูสาธุค่ะ
มันจองไว้เหรอคะรู้ว่ามันจะมาอีกมันจองคิวไว้อยู่
ใช่มันยังจะมาอีกค่ะจ้องจ้องตาดูมาเลยค่ะครู <laughs> มันมาแน่
ถ้าถ้าเราถ้าเราประมาณว่าเรายังล้างมันไม่มันไม่หมด มันก็มีโอกาสที่จะมาอีกใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าพิจารณาซ้ำๆเนี่ยมันจะลดขนาดลงเพราะว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากเรื่องว่าเด็ก
ค่ะ
เด็กทำงานทำการอะไรหรอก
มีรี่จัน
ใจเราเนี่ยมันจะสุข สุขถ้าเขาทำ
ค่ะ
อยากได้ความสุขของเรา นี่เราให้เราชัดๆว่าเราอยากได้ความสุขใจของเรา เราสุขเราจะได้สุขลวง เราจะได้สุขลวงถ้าเด็กทำงาน
ค่ะ
หรือว่าถ้าคนอื่นทำจะตามใจเราที่เราเราอยากให้เขาทำอ่ะ จริงๆตัวอยากให้เขาทำมันยังไม่ใช่ตัวจริงนะคะ ตัวจริงคือสุขถ้าเขาทำเราอยากได้สุขตัวเนี้ยอยากได้สุขที่เขาทำ
ค่ะ
อ่าถ้าเขาทำตามใจเราหมายแล้วเราจะเป็นสุขตัวนั้น หน้าที่เราคือหยุดอยากอยากได้สุขตัวนี้ นี่สิ่งที่เราทำได้เองด้วย ไม่เกี่ยวกับเขาละไม่เกี่ยวกับใคร
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเด็กๆอย่าบอกว่าปรารถนาดีต่อเขาอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่
ใช่
ตัวจริงคืออยากสุข
ใช่ใช่
ได้สุขนั้นอ่ะเอ่อแต่ว่า คนแสดงให้เขาเป็นคนแสดงไม่ใช่ตัวเองหยุดอยากเองแต่จริงๆถ้าเราหยุดอยากได้ต่างหากนะเราจะได้สุขแท้ อ่ะตรงนี้เราพูดเราเราเข้าใจชัดๆแบบนี้เวลาเราประเมิน อ่ะ พิจารณาเนี่ยเวลาเราใช้ปัญญาพิจารณาเราจะได้ใช้ปัญญาที่ถูกตรงนี่คือตัววิปัสสนาของเรา คือการเห็น วิปัสสนาเนี่ยปัสสนาเนี่ยแปลว่าเห็นใช่ไหม วิ
ค่ะ
ยิ่งการเห็นอันยิ่งคือเห็นตัวนี้ แต่การเห็นที่บอกว่าโอ้ถ้าเขาทำมันจะเป็นประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้นี่น่ะมันเป็น มันเป็นพื้นฐานมันยังเป็นตัวเริ่มต้นนั่นแหละเป็นตัวที่สร้างให้กิเลสให้เราแหละน่ะ เพราะตรงนี้น่ะมันคือ
ค่ะ
ตัวที่เราเรา อ่าอยากที่มันเป็นเป็นเบื้องต้นแต่ว่าตัวอยากตัวจริงเนาะมันเป็นเหตุการณ์เออมันเป็นเหตุการณ์แต่ว่าตัวอยากตัวจริงคือโอ้อยากสุขเนี่ยถ้าถ้าเขาเขาทำตามใจเรามันจะเป็นสุขมากเลยนะเนี่ย พอเขาไม่ทำก็ดิ้นดิ้นดิ้นขณะที่เขาน่ะหัวเราะกันอยู่ เขาไม่
ใช่
มีความสุขอยู่ คนทุกข์คือแม่นี่แหละทุกข์หรือว่าเรานั่นแหละทุกข์ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ เรานี่แหละทุกข์ <laughs> เด็กเขาไม่ทุกข์หรอก
เราเนี่ยทุกข์เขาไม่ทุกข์เขาสนุกสนานกันอยู่เห็นเขาสนุกสนานก็ยิ่งทุกข์ หรือนี่นี่กิเลสมันโง่จริงๆนะมันคือตัวโง่จริงๆเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ตัวโง่อ่ะที่บอกว่าคือโง่ คือตัวทุกข์ คือตัวบ้าเนี่ย มันจะเป็นเป็นจริงตามนั้นแหละว่าโอ้ยเนี่ยนะบ้าอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะครูรุมันรู้สึกว่าคนเดียวค่ะตอนนั้นเรารีบเล่าให้ครูรุฟังค่ะครูรุมันมาอีกแล้วกิเลสมันบอกว่ารำคาญเด็กว่ะเด็กนั่งเล่นนั่งเล่นแต่ลากเข้าอยู่นั่นแหละ <laughs> เรามันมันมาแล้วเรารีบเล่าค่ะไม่เล่าเดี๋ยวมันจะบาปแรงค่ะครูรุ
เออไม่ไม่รีบเล่าแล้วแล้วจะ แล้วจะได้เห็นนรกมีจริงบาปแรงนี่คือนรกในใจเรานะยิ่งไม่รีบเล่าน่ะมันก็จะ
ค่ะ
จะทุกข์เยอะใช่ไหมนี่เราชิงบอกออกมาก่อนเราจะได้ลดทุกข์ตัวเองเร็วขึ้นไอ้นี่คือ
ใช่
คือปัญญาของเราเหมือนกันที่เราจะไม่ต้องต้องทุกข์นาน เรื่องของเด็กไม่เกี่ยวเด็กเขาก็อยู่ของเขาไปเขาจะทำอะไรของเขาน่ะ มันมันก็จะเป็น เป็นโจทย์ให้เราเฉยๆนั่นเป็นข้อดีนี่ถ้าเด็กทำตามใจเราเป็นไง กิเลสเราโตโอ้ได้ดั่งใจแล้วโตเขาทำตามใจเราวันนี้เราได้ดั่งใจนะพอพรุ่งนี้เขาไม่ทำเออมันพอกมาแล้วเมื่อวานยังทำเลย
เราเล่น โต เราก็ทุกข์
วันนี้ทำไมไม่ทำมันอยากได้มากกว่านั้นอีก
ใช่ ใช่
มันก็จะเห็นพัฒนาการเพราะฉะนั้นดีแล้วที่เด็กเขามาเป็นโจทย์ให้เราเนาะเขามาเป็นตัวแสดงให้เราได้เห็นกิเลสของเราที่มันหาเรื่องทุกข์ได้ขณะคนอื่นเขาเป็นสุข และไปทุกข์เรื่องของคนอื่นด้วย แล้วก็มาทุกข์หนักหนาสาหัสของตัวเอง
ใช่ใช่
อ่า เราเราได้เห็นแบบนี้มันสนุกนะสนุกนะที่ได้เห็นน่ะ ได้เห็นว่าอย่างนี้ก็มีด้วย
ใช่
โง่แบบนี้ก็มีด้วย
ใช่ใช่โง่แบบนี้ก็มีด้วย ได้เห็นแต่ว่ามันมาคิดถึงเรื่องวิบากสิบเอ็ดประการแล้วมันมันซ้ำใจ
<laughs>
<laughs> มันซ้ำใจค่ะคุณดู
เออวิบากวิบากสิบเอ็ดประการนะ เจอความกลัวอ่ะทีนี้เรากลัววิบากสิบเอ็ดประการกลัวก็เป็นทุกข์ค่ะ
ค่ะ
กลัวก็เป็นกิเลส คิดใหม่เหมือนกันตัวนี้เราก็ต้องคิดใหม่เหมือนกัน เราสุขเราจะรู้สุขถ้าเราไม่ได้เพ่งโทษคนอื่นเพราะว่าเราจะได้ไม่เจอวิบากสิบเอ็ดประการใช่ไหมถ้าเราถ้าเรากลัวเรื่องนี้นะเราจะเป็นสุขถ้าเราไม่มีความเสี่ยงกับการได้รับผลของวิบากสิบเอ็ดประการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะนี่คือสุขของเรานะ
ใช่
ดังนั้นตัวล้างตัวล้างอ่ะนาดีก็ต้องได้พิจารณาล้างเหมือนกันตัวล้างของนาดีคืออะไร หยุดอยากได้สุขนั้น
ค่ะ
จะมีวิบากสิบเอ็ดประการหรือไม่ใจเราก็ไม่ทุกข์
ค่ะ
นี่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นเนี่ยตัวพิจารณาล้างอันหนึ่งที่พอเราพูดมาบ่อยๆมันทำให้ได้เห็นว่าอ๋อเรามีตัวกลัวตัวนี้อยู่ กลัวมันคือเชื่อชัดในเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง แต่ว่ามันไม่แจ่มแจ้งมันถึงกลัว
ใช่
ถ้าคนเราเชื่อชัดในเรื่องกรรมแจ่มแจ้งเราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเรากลัววิบากกรรมหรือมีหิริโอตตัปปะคือมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนั้น
ค่ะ
แต่ว่า อ่า ถ้า ความรู้สึกนี้มันทำให้เราเป็นทุกข์แปลว่าเรายังยังกลัวเราเรายังคิดผิดอยู่ เรายังคิดผิดอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องล้างเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมีวิบากตัวนี้แหละตัวที่กลัวเนี่ยมันก็คือเอ่อ ความโง่ความชั่วอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่ามันเบียดเบียนตัวเองเนาะทำทุกข์อยู่ ทำให้เราเป็นทุกข์ขณะที่การการเชื่อชัดในเรื่องกรรมมันน่าจะเป็นประโยชน์
ค่ะ
แต่ตอนนี้น่ะมันเป็นโทษเพราะว่าเราเรามองผิดมุมตัวนั้น มุมมุมของวิบากสิบเอ็ดประการน่ะในความเป็นจริงของวิบากสิบเอ็ดประการก็คือ ถ้าเราเจตนา ถ้าเราเจตนาเนี่ยทำผิด ทำสิ่งที่ไม่ดี กับคนดีอ่ะคนดีซึ่งทุกคนนั่นแหละก็จะมีส่วนดีของเขาใช่ไหมคะ ส่วนไม่ดีของเขา
ค่ะ
แม้แต่เอ่อคนที่เราเดินผ่านไปผ่านมาที่เราไม่ได้มาเรียนรู้กับเราเนี่ยท่านก็มีความดีของท่านท่านก็มีส่วนที่ไม่ดีของท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรทำไม่ดีกับใครอยู่แล้วเราไม่ควรคิดไม่ดีกับใครทุกคนอยู่แล้ว
ใช่
แต่ทีนี้เรามีข้อมูลว่าถ้าทำกับคนที่เป็นคนดีอริยะเนี่ย โทษมันยิ่งจะเยอะ ตรงนี้น่ะเราก็ไม่ได้เจตนาจะไปทำไม่ดีกับ
ใช่
กับคนอื่นอยู่แล้วแต่ส่วนที่มันเกิดขึ้นความคิดไม่ดีน่ะมันคือความที่เราล้างกิเลสยังไม่หมด
ค่ะ
เพราะงานกิเลสงานหนึ่งคือเพ่งโทษคนอื่น
หน้าที่ของกิเลสชัดๆเลย
อ่าหน้าที่ของกิเลสคือไปเข้าใจผิดคนอื่นไปคาดหวังกับคนอื่นแล้วก็พอเขาไม่ได้ดังที่หวัง คือไปอยากได้กับคนอื่นใจเราก็เป็นทุกข์นี่แหละตัวอยากได้กับเขาเนี่ยก็จะไปจัดการว่าเขาควรทำอย่างนั้นอย่างนี้พอเขาไม่ทำ
ทุก
ก็ไปเพ่งโทษเขาใช่ไหม นี่นี่แหละมันมันมันก็มันก็ลามไปตัวนี้น่ะมันคือมันคือผลจากที่เราล้างกิเลสยังไม่ได้สิ้นเกลี้ยง
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นน่ะ ให้เราเป็นคนที่ยอมรับว่าเออมันล้างยังไม่หมดมันก็เลยเกิดสิ่งนี้อยู่ เจตนาเหรอเราไม่ได้เจตนาหรอกแต่ว่าเราตามรู้ไม่เท่าทันกิเลส ต่างหากเราก็ภาคเพียรอยู่
ค่ะ
ถ้ามันยังเกิดความรู้สึกนี้อยู่ เราก็ไม่ทุกข์
ค่ะ
ถ้ามันจะพลาดไปเนี่ยเออก็เราอยู่เป็นนักเรียนไงนี่เราเป็นนักเรียนนะกำลังเรียนอยู่มันยังเรียนไม่จบ
ใช่ใช่มันยังไม่จบ
ถ้าเรียนจบเมื่อไหร่ก็จะไม่ไปเพ่งโทษคนอื่นหรอกอย่างเงี้ย เราก็จะได้ไม่ต้องกลัวกลัวผลที่เกิดขึ้นจนเกิน
ค่ะ
เกินกลายเป็นว่าเป็นทุกข์
ค่ะ
แต่ว่าเรารู้เรารู้ว่าถ้าทำไม่ดีมันย่อมได้รับสิ่งไม่ดีนี่คือเรื่องของวิบากกรรมใช่ไหมนาดีก็ต้องล้างตัวนี้นี่ล้างแบบนี้แหละพิจารณาแบบนี้เออเราก็เป็นนักเรียนอยู่แต่สิ่งที่ปฏิบัติน่ะถ้ามันมีจิตเพ่งโทษไปก็รีบรีบแสดงกล้าทำกล้ารับนี่แหละญาณเจ็ดพระโสดาบันของเราที่เราจะมาอ่าทำผิดก็กล้า
ใช่ค่ะ
ต้น
ยอมรับผิดเนี่ย
บ๊ายบายนะ
ก็ใช้ประโยชน์จากหมู่กลุ่มนั่นแหละก็ทำถูกแล้วนะคะทำถูกแล้วแต่ค่อยๆค่อยๆขัดเกลาไปตัว
คิดถึง
กิเลสแม้กิเลสกลัวนี้มันก็ไม่ได้พูดแล้วบอกว่าให้หยุดอยากทันทีหรือว่าสุขถ้าไม่ได้เพ่งโทษคนอื่นแต่พอเพ่งโทษคนอื่นแล้วก็ทุกข์ตรงนี้ ขณะที่กำลังของเราก็ยังไม่มีกำลังมากพอที่จะลดกิเลสได้ทั้งหมด มันก็กลายเป็นอภิชปาเนี่ยเป็นตัณหาล้ำหน้าที่เรามีความใจร้อนที่เราอยากให้มันหมดเร็วๆไม่ต้องมีกิเลสตัวนี้เพราะกิเลสตัวนี้กิเลสที่ไปเพ่งโทษคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งไม่ยิ่งอยากให้มันหมดเร็วมันยิ่งไม่หมดค่ะ มันยิ่งเข้าคิวมามันยิ่งเข้าคิวมาให้เราได้เห็นเพราะตาเราดีแล้วไง
ใช่ค่ะ
เราจ้องอยู่ด้วยไม่ใช่อะไรเราจ้องมันอยู่
จ้องค่ะ <laughs> มันทำให้เราทุกข์เราก็เลยจ้องมันค่ะคือเราจ้องจับมัน
อ่าเราจ้องจับมันแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว แต่ให้เราให้เราเห็นเห็นแต่ว่าเห็นแล้วไม่ทุกข์อ่ะทำได้ไหม
ค่ะ
เห็นแล้วไม่ทุกข์
ค่ะก็พยายามที่
อืม
พยายามที่จะเห็นแล้วไม่ทุกข์คือตอนนี้เวลาเราเห็นว่าเออมันเริ่มเพ่งโทษเพื่อนแล้วแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ไปทุกข์ว่าอยากให้เพื่อนต้องมาทำแบบนี้แบบนี้แต่ว่ามันทุกข์ว่า เรากำลังจะมีวิบากเพิ่มแล้วมันทุกข์ตรงนี้ค่ะครู นี่มันจะไปเพ่งโทษ
อ่าต้องไล่ล้าง
วิบากมันจะเพิ่มแล้วมันไปทุกข์ตรงนี้มันไม่ไม่มันไม่ได้ไปไปจ้องว่าเขาต้องมาทำกับเราต้องมาทำให้มันได้ดั่งใจหมายเรามันจะไม่ไปทุกข์อันนี้หนักหรอกมันทุกข์ว่าเพิ่มแล้วเฮ้ยตอนนี้ได้แต้มแบบแต้มวิบากเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะมันไปทุกข์กัน
อ่าค่ะค่ะงั้นก็ต้องล้างตัวนี้เนาะที่
ค่ะ
ที่ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้วิบากเพิ่มใจเราจะเป็นสุข
ใช่ใช่ใช่ถ้าไม่ได้วิบาก
อ่า
เราเพ่งโทษเขาแล้วเราไม่มีวิบากเพิ่มนี่ใจเราจะเป็นสุข
ถ้าไม่มีวิบากเพิ่มมันเป็นกลัวความกลัวอ่ะกลัวมีวิบากเพิ่มกลัวมีวิบากเพิ่มตรงนี้ก็คือเราหยุดความกลัวของเรา
ค่ะ
หยุดหยุดอยากได้หยุดอยากได้สิ่งนี้หยุดกลัวนะหยุดความกลัวตัวนี้ทีนี้หยุดความกลัวยังไงมันต้องกล้าไง
ค่ะ
กล้าทำก็กล้ารับ
กล้ารับวิบากร้ายไปเลยใช่ไหมครูรุ
เออกล้าทำก็กล้ารับนั่นแหละหยุดอยากหยุดกลัว หยุดกลัวก็ต้องล้างความกลัวด้วยความกล้านี่แหละกล้าทำก็กล้ารับจะทำไมก็เป็นนักเรียนอ่ะยังเรียนไม่จบแล้วก็มันก็ยังติดอยู่ตัวนี้ถ้าเราหยุดตัวนี้ได้มันจะไม่มีพลังความกลัวนี้ไป ไปเหนี่ยวนำให้มันได้วิบากร้ายวิบากร้ายคือ
ค่ะ
มันจะมามันจะไม่หยุดสักทีมันจะล้างไม่ได้ เพราะว่าไอ้นี่คือตัวใหม่ไม่ใช่ตัวมันมันคนละตัวกับตัวเพ่งโทษเพื่อนแต่มันเป็นตัวที่กลัวผลของการเพ่งโทษเพื่อน
ค่ะ ใช่ใช่
เห็นเนาะให้เรารู้ชัดๆค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณ
พี่โสภาโรค โรคของเรามันมีหลายโรคเนาะบางทีมันเป็นผลข้างเคียงเนาะ แบบเนี้ยผลข้างเคียง
เออใช่ใช่คนข้างเคียงครูรุคนข้างเคียง
อ่า ผลข้างเคียงของการเพ่งโทษเพื่อนว่ามันจะมีวิบากมันก็เลยมากลัว กลัวเนี่ยกลัววิบาก
ใช่
ค่ะ
หันหันลูกศรไปหาเพื่อนหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณรุที่นิดหน่อยนะคะเจริญธรรมค่ะพี่โส
ค่ะ
ค่ะ
ก็น้องนาเดีย
ค่ะเนาะ
น้องนาเดียหันลูกศรไปหาลูกหมดเลยอะลองหันกลับมาตัวเองบ้างสิคะ ลองลองลองคิดลองคิดในอีกมุมหนึ่งว่าตอนนี้มันเป็นวัยของเขา มันเป็นวัยของเขา
ค่ะ
คือการเล่นของเขาอาจจะเป็นการระบาย ระบายพิษระบายอารมณ์ระบายพิษทางกายทางใจของเขาก็ได้มันเป็นการความสุขให้กับตนของเขาอะ
ค่ะ
เขาอาจจะรำคาญน้องนาดีอยู่ก็ได้แต่เขาไม่พูดเขาก็หาหาวิธีการของเขาโดยการที่เออเขาไปเล่นหรือเขาเล่นไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าไหมมันจะดีกว่าอยู่ๆแล้วเขาก้าวร้าวกับขึ้นมาหรือหรือเขาทำตามเราทุกอย่างเลยแต่เขาทำได้ไม่จริงอ่ะเขาก็เก็บไว้
ค่ะ ค่ะ
เคยเห็นไหมที่ว่าเออลูกได้ดั่งใจทุกอย่างเลยตั้งแต่เล็กจนโตแม่ว่าอะไรได้หมดเลย ได้ดั่งใจหมดเลยทุกอย่างเลยเรียนเก่งประพฤติตัวดีอะไรดีหมดอยู่มาวันหนึ่ง ลูกปีกกล้าขาแข็ง <laughs> ช่วยตัวเองมาได้ ได้บินท่องโลกกว้าง หูกลับเลยกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลย เอาไม่อยู่เลยเอาไม่อยู่เลยอันนั้นจะหนักกว่าไหม
ค่ะ ใช่หนักกว่าค่ะพี่โฉ
คือ ใช่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ล้างเลยอ่ะคือเขาเอาตามที่เราว่าทุกอย่างเราก็โอ้โหได้ดั่งใจหมดเลย
ค่ะ
อ่าแล้วพอตอนหลังพอเขา พลิกล็อกขึ้นมาเนี่ย ทีนี้แหละจะล้างไม่ทัน ก็ลองดูก็ลองดูก็ลองว่าเออนั่นแหละเขาอาจจะตอนนี้เขากำลังระบายพิษของเขาออก
ค่ะ
<laughs> เขากำลังล้างของเขาบอกล้างแบบฉบับของเขาอะ
ค่ะ
เราเราก็เราก็ปิดหูปิดตาเสียบ้างไง <laughs> ไม่ต้องไปเปิดหูเปิดตามากนัก
ไม่ต้องไปรู้เรื่องของเขามากใช่ไหม ค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะก็ลองถามดูสิว่าลองถามน้องถนอมกับน้องเอ่อน้องปุ้ยดูสิว่า ลูกเคยรำคาญแม่บ้างไหมอะเคยถามไหม
ก็เขาเขารำคาญค่ะตอนหนูเรียกเขาเรียกว่าเออหนูเด็กเขานอนพักอยู่แล้วก็ เรียกเขาว่าเด็กจะมาส่งกันบ้านไหมเพื่อนส่งกันบ้านนะเขาบอกเขาเขาก็รีบมาส่งกันบ้านค่ะเขาบอกว่ารำคาญแม่ว่ะกำลังนอนพักอยู่ปวดหัวด้วยแม่ก็มาเรียก <laughs> เขามาส่งกันบ้านครู <laughs> ค่ะ
ก็ลองดูนะลองดู
การบ้านลูกได้ตอนแม่เรียกนี่แหละนะ <laughs> ไม่มีอะไรจะส่งได้ตอนที่ได้ยินเสียงแม่นี่แหละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เขาก็รีบลุกมาส่งค่ะมานั่งมานั่งต่อหน้าครู <laughs> มาส่งกันบ้านรำคาญแม่ ค่ะ
ค่ะวันนี้
อ่าเรา
จะมีส่งไหมคะ
ค่ะ
วันนี้จะส่งต่อหรือเปล่าคะน้องถนอมกับน้องปุ้ย
อ๋อ น้องปุ้ยน้องถนอมเขามารอเขามาเมื่อกี้เขาไปรอคิวเขาจะส่งกันบ้านฝั่งนี้ค่ะพี่โสเขามาส่งกับครูฝั่งนี้
ทางนั้นก็มีทางนั้นก็มีส่งกันบ้านค่ะโอเ
อ่า
ค่ะมีประจำค่ะส่งกันทุกวันค่ะ
ค ค่ะอ่า วันนี้นะคะเราได้อ่ามาพบกันตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้เก้าโมงถึงเที่ยงเศษๆนะคะสามชั่วโมงกว่าสำหรับการได้มาพบพูดคุยกัน
น้อมกราบขอบพระคุณครูทุกท่านค่ะขอบพระคุณพี่น้องด้วยค่ะสาธุค่ะ
นะสาธุค่ะค่ะ
ไม่เข้มแข็งจะทำได้ไง
ได้ได้คุยกันในแต่ละวันก็มีอะไรได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพี่โสภาวันนี้เป็นยังไงคะสามชั่วโมงกว่าของการคุยกันของเราคงเป็นช่วงท้ายแล้วค่ะค่ะ
ค่ะก็เต็มอิ่มมากค่ะทั้งจากพี่น้องทั้งจากท่านอาจารย์ค่ะก็
<laughs>
มีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนได้บรรยากาศเก่าๆกลับมาค่ะ <laughs> การได้
ค่ะ
ได้ได้ เอ่อส่งการบ้านรับการบ้านนะคะเหมือน เหมือนคืนสู่เหย้าอะค่ะ <laughs>
<laughs>
ก็รู้สึกพี่น้องเราก็จะคึกคักกันนะ
ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ยังยังมีเวลาอยู่น่าจะเป็นภาคเช้านี่พอได้นะคะอ่ะพี่น้องท่านใดที่สะดวกก็เข้ามาพบพูดคุยกันหรือนำเรื่องราวของเราเอามาเล่าสู่กันฟังก็จะได้วิเคราะห์วิจารณ์กันไปนะคะแล้วก็ อ่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกัน ถือว่าเราเป็นกรณีศึกษาให้กันและกันนะคะ คงเป็นอ่าภาคเช้านะคะอ่าถ้าถ้าเป็นพรุ่งนี้จะได้เวลาช่วงภาคเช้า แล้วก็อ่าน่าจะเป็นสี่วันนี้ที่เราจะได้ส่งการบ้านกันในในรอบของเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนถัดไปเราก็จะหา อ่าดูว่ามีช่องไหนที่จะได้มาพบแล้วก็ได้พูดมาพูดคุยกัน แต่ทั้งหมดนี้นะคะ ถือว่าเป็นประโยชน์ของตัวเราเองเป็นหลักนะคะ การได้มาร่วมกิจกรรมกัน เอาประโยชน์ตนให้ได้ก่อน แล้วก็มีประโยชน์ของการที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่น โดยในเนื้อหาสาระที่เราพูดคุยนี่แหละ ก็จะเป็นเนื้อหาที่ได้ช่วยผู้อื่นไปด้วยนะคะ ดีดีแบบนี้เองนะคะ การการอ่าทำสิ่งที่เป็นสิ่งสูงสุด คือ ความไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะ ทำได้ไม่ยากเลย อยู่ที่การทำที่ใจของตัวเอง เขาไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้อยู่ไกลเลย อยู่ในตัวเราในจิตวิญญาณของเรานี่แหละนะคะ ในกายของเราเนี่ยนะคะ ในกาย เพราะว่ากายเราคือมีร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณใช่ไหมคะ อ่า ไม่ได้ต้องไปหาไกล แต่ตอนนี้เราก็ไปเที่ยวหามาทั่วๆแล้ว แล้วเราก็รู้ว่า โอ้ เราไป เพ่งผิดอยู่ เราไปชี้โจรผิดตัว ไปจับโจรผิดตัวอยู่ ที่แท้อยู่ตรงนี้เอง แล้วเราพอมารู้ความจริงเนี่ย เรามาภาคเพียร ล้างมันก็พอกมาหลายกรณี เพราะฉะนั้นก็ล้างไปทีละกรณีกรณีไปนะคะ ถ้าล้างได้ทั้งหมดนั่นแหละ คือความผาสุกที่แท้จริงได้สิ้นเกลี้ยงแล้ว แต่ระหว่างที่เรายังล้างไม่ได้ทั้งหมดนี้เนี่ย ได้เป็นลำดับลำดับ เราก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือผู้อื่นได้แล้ว อาจารย์หมอเขียวจะพูดเสมอว่า เมื่อเราทำได้แล้วเนี่ย เราไม่ได้มีหน้าที่อื่นแล้ว ถ้าจบ ถ้าเราทำจบ จบเป็นเรื่องๆก็ได้ ถ้าเราทำจบแล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำต่อไปก็คือช่วยให้คนอื่นได้สิ่งนี้เหมือนเรา นะคะ งานของเราเนี่ยคือ อ่า ถ้าเราจบงานตัวเองแล้วก็คือช่วยคนอื่นนี่คือช่วยให้ผู้อื่นได้ได้มีภาวะนี้เหมือนเรานี่แหละคืองานของทุกท่านนะคะ แล้วก็แต่ละท่านนี้จะมีส่วนที่ตัวเองได้ ส่วนที่ยังไม่ได้ นี่ก็ดีพอมาแลกเปลี่ยนกัน ส่วนที่เราได้เพื่อนอาจจะยังไม่ได้ ส่วนที่เพื่อนได้เราอาจจะยังไม่ได้ ทั้งหมดนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ค่ะ วันนี้อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กกราบคารวะผู้ใหญ่ค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ